สวัสดีค่ะ วันนี้พี่พรมาแบ่งปันวิธีทำดอกดาวเรืองแบบที่สองนะคะ เรามาดูริบบิ้นกันค่ะ ใช้ริบบิ้นสี่เส้นค่ะ ยาวอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรนะคะ เป็นริบบิ้นเบอร์สองค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ พับริบบิ้นเข้ามาค่ะ ปลายริบบิ้นห่างกันอยู่ประมาณสามเซนติเมตรค่ะ กลับด้านค่ะ เอาด้านยาวขึ้นข้างบนนะคะ แล้วก็กดให้เป็นรอยค่ะ เราจะมาขึ้นฐานสี่กันเลยนะคะ เส้นที่หนึ่งออกมาค่ะ เส้นที่สองประกบเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามประกบเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่ลอดกลางเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามเข้าไว้ตรงกลางค่ะ ทีนี้เราจะขึ้นฐานแปดกันนะคะ จับริบบิ้นด้านขวาค่ะ พับเฉียงขึ้นไปข้างบนลักษณะนี้ค่ะ ข้างบนค่ะ พับเฉียงลงมาข้างล่าง แบบนี้ค่ะ ซ้ายค่ะ พับเฉียงมาทางด้านขวาค่ะ ล่างพับเฉียงขึ้นข้างบน เสร็จแล้วก็สอดเข้าตัวแรกที่เราพับค่ะ แบบนี้นะคะ นี่เราก็ได้ฐานแปดแล้ว ทีนี้เลือกเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาค่ะ ก็เส้นที่สองประกบเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามประกบเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่ประกบเส้นที่สามค่ะ ขึ้นเหมือนลูกส้มค่ะ ใครทำลูกส้มเป็นทำรอได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราเส้นที่หนึ่งวางลงค่ะ เส้นที่ห้าขึ้นมาค่ะ เส้นที่สองวางลงค่ะ เส้นที่หกขึ้นมาค่ะ เส้นที่สามวางลง เส้นที่เจ็ดขึ้นมาค่ะ เส้นที่สี่วางลง เส้นที่แปดขึ้นมาค่ะ เราจะได้ข้างบนสี่ข้างล่างเป็นลักษณะนี้ค่ะ ทีนี้เราจะวางเส้นแรกลงค่ะ แล้วก็เส้นที่สองเราจะสอดเข้าตรงนี้ค่ะ เส้นที่สามสอดเข้าตัวเดิมค่ะ ทะลุตัวที่สองแบบนี้นะคะ เส้นที่สามค่ะ สอดเข้าตัวเดิมค่ะ แล้วก็ทะลุตัวที่สามแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ แล้วกลับด้านค่ะ เช็คริบบิ้นค่ะว่ามีริบบิ้นบิดหรือไม่นะคะ ดึงอีกรอบนึงก็ได้ค่ะ ให้มันกระชับนะคะ ทีนี้เราจะทำเส้นนี้ค่ะ เราจะจับริบบิ้นพาดสามค่ะ นับไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ เส้นที่สองค่ะ พาดสามค่ะ หนึ่ง สอง สาม ทำไปเรื่อยๆค่ะ จนเหลือสามเส้นสุดท้ายค่ะ พอเหลือสามเส้นสุดท้ายแล้วค่ะ เส้นแรกค่ะ เราวางตรงนี้ใช่ไหมคะ เส้นแรกเราจะสอดเข้าตรงนี้ค่ะ เส้นที่สองสอดเข้าตัวเดิมค่ะ ทะลุออกตัวที่สอง ลักษณะนี้นะคะ เส้นที่สามสอดเข้าช่องเดิมค่ะ ทะลุตัวที่สาม ลักษณะนี้ค่ะ ทีนี้กลับด้านนะคะ ดึงให้กระชับค่ะ ทีนี้เราจะเก็บปลายริบบิ้นค่ะ สอดค่ะ ทะลุออกสามค่ะ แบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม ถอดค่ะหนึ่งสองสาม ทำไปเรื่อยๆค่ะจนครบทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เสร็จแล้วดึงให้กระชับค่ะ ทีนี้กลับด้านค่ะทีนี้เราจะทำเส้นนี้นะคะ ขออนุญาต นะคะ ทำเส้นนี้ค่ะ จับริบบิ้นค่ะไปทางด้านขวาค่ะแล้วก็หันมาลักษณะนี้ค่ะเป็นรูปกลวยนะคะแล้วก็สอดใส่เส้นข้างหลังค่ะสอดใส่ช่องของมันเองค่ะตรงข้างหลังนี้นะคะ แล้วก็ทำการดึงค่ะน้องจะมาเป็นสามเหลี่ยมลักษณะนี้ค่ะ ทำจากทางด้านซ้ายนะคะ เส้นที่สองค่ะจะวิ่งไปทางด้านขวาแล้วก็หัน มาลักษณะนี้ค่ะบิดกลับมาลักษณะนี้ค่ะเป็น ลักษณะกลวยค่ะแล้วก็สอดเข้าช่องของมันเองค่ะ ลักษณะนี้ค่ะทำไปทั้งแปดเส้นเลยค่ะ แล้วก็มาดึงกลีบจัดกลีบค่ะ พอเราได้ลักษณะนี้ค่ะทีนี้เราจะทำการกลับด้านมาลักษณะนี้ค่ะทีนี้เราจะทำเส้นนี้ค่ะ จากริบบิ้นค่ะหมุนไปทางด้านซ้ายเป็นลักษณะกลวยเหมือนกันค่ะแบบนี้นะคะ เราจะทำแบบนี้นะคะ มาลักษณะกลวยเหมือนกันค่ะจากริบบิ้น มาหมุนเป็นลักษณะกลวยแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะจะอยู่คู่กันแบบนี้ค่ะแล้วเราก็จะสอดเข้าตรงนี้นะคะทะลุออกสามนะคะตรงนี้หนึ่งสองสามน้องจะโผล่มาตรงนี้นะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำไป เรื่อยๆนะคะ แบบนี้ค่ะดึงให้เข้ากลีบแบบนี้ค่ะ จับริบบิ้นค่ะหมุนไปทางด้านซ้ายชึบลงร่องตรงนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะทะลุออกสามค่ะ ริบบิ้นน้องจะทะลุออกมาสามนะคะ หนึ่งสองสามริบบิ้นน้องอยู่นี่นะคะ จับค่ะริบบิ้นค่ะหมุนมาทางด้านซ้าย เดินรูดสามเหลี่ยมแล้วก็วางลงร่องตรงนี้ค่ะแล้วก็สอดเข้ากลีบตรงนี้นะคะ กลีบ ริบบิ้นน้องจะโผล่มา แบบนี้ค่ะจัดริบบิ้นค่ะหมุนมาทางด้านซ้ายเป็นรูปสามเหลี่ยม ลักษณะนี้ค่ะแล้วก็จัดให้ลงร่อง เสร็จแล้วก็สอดค่ะ น้องจะหมุนมาทาง ด้านซ้ายลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็ ค่อยๆดึงกลีบน้องนะคะ ค่อยๆเอากลีบน้องลงเข้ามาในร่อง จัดให้มันลงร่องพอดีค่ะแล้วก็สอดเข้าตรง ช่องถัดมาตรงนี้นะคะ จัดริบบิ้นไปทางด้านซ้ายหมุน ชุดสามเหลี่ยมลงร่องสอดค่ะ น้องจะทะลุออกสาม หนึ่งสองสาม แบบนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆจนครบนะคะ เราก็มาจัดกลีบน้องค่ะดึงกลีบให้น้องคู่กันนะ รอเราได้แบบนี้แล้วทีนี้กลับด้านค่ะเก็บปลายริบบิ้นค่ะสอดทะลุออกสามค่ะหนึ่งสองสาม แบบนี้ค่ะ หนึ่งสองสาม ทำไปครบทั้งแปดเส้นค่ะ แล้วก็ดึงค่ะดึงให้กระชับแล้วก็ตัดริบบิ้นส่วนเกินทิ้งได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ อันนี้ถ้าเราไม่ตกแต่งเสร็จแล้วนะถ้าเราทำเป็นตัวเปล่าก็จะเสร็จค่ะแต่พี่พรจะทำแบบตกแต่งนะแบบนี้นะพี่พรก็จะใส่เหรียญก่อน พี่พรจะใส่เหรียญข้างหลังนะ การใส่เหรียญเราใส่ข้างหลังค่ะ เสร็จแล้วพี่พรก็จะ ใส่ใบหกแฉกนะพี่พรจะแต่งด้วยใส่ใบหกแฉก ก็จะใส่ปืนกาวปิดช่วงนี้ไปเลยค่ะ พี่พรจะตกแต่งแบบนี้นะ อันนี้ถ้าเพื่อไม่ตกแต่งข้างหน้าก็เสร็จเหมือนกันนะแต่พี่พรจะตกแต่งด้วยลูกซี่ เสร็จแล้วค่ะ ดอกดาวเรืองแบบที่สองนะคะ ถ้าเพื่อนชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับให้กับพี่พรด้วยนะคะนี่แบบตกแต่งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ